สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ รวยโชคนำพาคุณผู้ชมทุกท่านมาณวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ อยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ เดี๋ยวเราจะมา กราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ ค่ะปู่ท่านก็ยังคงงดรับแขกและก็งดทำพิธีต่างๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเดินทางมากราบนมัสการปู่ท่านมาทำพิธีต่างๆ ก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งมานะคะ อย่าเพิ่งมายังคงงดทำพิธีต่างๆอยู่นะคะ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอะไรรวยโชคจะนำมาแจ้งให้ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการปู่กราบขอโอกาสปู่ กราบขอโอกาสขอเมตตาจากปู่ท่านกันนะคะ สาธุ กราบขอโอกาสขอเมตตาปู่เจ้าค่ะ
อืม
ขอปริศนา
อืม
สักตัวก่อน ขอเมตตาปู่ได้ไหมเจ้าคะ
<laughs> อืม ก็ขอเจริญพร ญาติโยม ปริศนาโชคลาภ เปิดเลยนะมันก็เห็นเนาะจะปิดไว้ทำไม โชคลาภโชคลาภโชคลาภ ปริศนาโชคลาภมันก็ต้องคิดซะก่อนได้เนาะ ปริศนาโชคลาภก็เอากล้วยตัวไป กล้วยเด้อกล้วยเด้อ รู้จักอยู่บ่กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยปริศนานะ กล้วยกล้วยเด้อมันเป็นหยังกล้วย
กล้วยก็เป็นเก้าหรือเปล่าเจ้าคะ
จักแล้ว เอากล้วยไปเด้อปริศนา ให้มีโชคมีชัย ทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วย ผู้ใดแปลได้ขอให้มีโชคมีชัย ให้ร่ำให้รวย ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปริศนาโชคลาภ ก็มีแต่กล้วยแหละ กล้วยลูกใหญ่ มากเลย ให้มีโชคมีชัย แต่จะอะไรก็ตามขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีสติ เงินคำกำแก้วก็หายาก ในช่วงวิกฤตโอกาสแบบนี้ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังซะก่อนก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะพิจารณาอะไร ถ้าคนมีดวงโอ้ยญาติโยมเอ๋ย พิจารณาตัวไหนก็เข้าพิจารณาตัวไหนก็ถูก แต่ถ้าดวงยังไม่ถึงนั่นโอ้ยเขาเขียนให้ยังไม่เอาเลย เขาบอกก็ยังไม่เอาเลย ฝันได้ตัวแดงก็ยังไม่เอาเลยไม่เชื่อ ถ้าดวงมีโชคมีน่ะโอ้ย ฝันเอาก็เกิดเองฝันเอาก็รู้เองเห็นเองได้เอง แม่นที่สุดก็คือตัวเราอาตมาเคยบอกแล้ว โชคลาภที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละได้เองรู้เองเห็นเองฝันเอง บางทีนั่งอยู่เฉยๆมีความรู้สึกนึกอยากจะพิจารณาตัวนั้นตัวนี้เกี่ยวกับโชคลาภนะ ถ้าคนมีดวงอ่ะถูกอีหลีเด้ ถูกจริงๆเข้าจริงๆนะสมปรารถนาสมหวังจริงๆนะ บางคนไม่มีโชคไม่มีดวงหรอโอ้ย ได้ยินตรงนั้นดังตรงนี้ดังได้ยินมา ตรงนั้นก็ว่าคักตรงนี้ก็ว่าคักอันนั้นก็ว่าคัก พอมาถึงเราแล้วนี่มีดอ่อยจ่อยป่านเน้นหน่อยลักนี้จากวัด มันเป็นอย่างนั้นดิ ขึ้นอยู่ที่ดวงไหมญาติโยมวะ ขึ้นอยู่ที่ดวงขึ้นอยู่ที่โชควาสนา การทำคลิปอย่างน้อยนี่มัน9 นาที ใช่ไหม อย่างน้อย10 นาทีเนาะญาติโยมก็คงจะเข้าใจ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีบรรยากาศ ถ้าอาตมารับแขกอาตมาทำพิธีก็จะมีบรรยากาศถ่ายทำหลายๆอย่างมีการเจิมรถบ้างการเจิมกระเป๋าบ้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลของเรา ก็มีอักขระยันเจิมรถอักขระยันเจิมกระเป๋ามีปริศนาโชคลาภ ปริศนาโชคลาภมีขันน้ำมนต์มีลายทรงลายเส้นโชคลาภ มีความฝันโชคลาภหรืออะไรก็ตามเจิมน้ำเจิมนี้ญาติโยมก็อยากจะดูเนาะ เจิมนี้เจิมนั้นแล้วแต่คนจะเอามาให้เจิมแล้วแต่จะถ่ายเอา อันนี้ก็ไม่ได้รับแขกไม่ได้ทำพิธีก็ไม่มีบรรยากาศส่วนมากอาตมาก็จะนั่งพูดคุยกับญาติกับโยม เป็นการสนทนาธรรม กันหรือว่าเป็นการ เรียกว่าธรรมปฏิสันถาน ปฏิสันถาน ปริศนาก็เอากล้วยไปนั่นแหละ เอากล้วยจักหวีล่ะ ปริศนานั่นนะเด้อ
โชคลาภงวดนี้ขอแบบกล้วยๆใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวกล้วยนั่นละ <laughs>
สาธุเจ้าค่ะ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย กลัวตั้งแต่ไฟจะดับเลยตอนนี้ ฝนตกลงมานิดเดียวไฟก็ดับดีดี ญาติโยมมาถ่ายทำก็น่าสงสารบางที บางทีมาถึงค่ำเนาะก็ด้วยภาระหน้าที่ของญาติของโยม ให้โชครวยโชคก็มีงานประจำอยู่แล้ว ถ้าโอกาสว่างๆก็ได้มาถ่ายทำเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้แก่ญาติแก่โยม อาตมาก็เห็นใจดอกบางทีมาถึงค่ำๆก็มี แล้วไฟก็ดับก็มี ญาติโยมท่านทั้งหลายก็ให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจต่อซึ่งกันและกัน ส่วนมากก็มาถ่ายทำที่นี้ที่เดียว ก็ด้วยภาระหน้าที่โอกาส ว่างๆนี่ ก็จะมีน้อย เพราะว่าก็มีงานประจำงานหลัก แต่ก็ด้วยความคิดถึง ด้วยความ อยากจะให้ญาติอยากจะให้โยมเรียกว่า FC ใช่ไหม ผู้ที่ได้ยินได้ฟังญาติโยมอยากจะให้ได้ อนุโมทนาบุญ ชื่นชมยินดีด้วยกันอยากจะให้กำลังใจ อยากจะให้เกี่ยวกับโชคลาภเป็นแนวทางอะไรก็ตามก็เลยได้มาถ่ายทำนี่แหละอาตมาก็ว่าดีอยู่ดอก โดยไม่ได้หวัง ยอดวงยอดวิวอะไร ทั้งสิ้นนะถ้าหวังยอดวงยอดวิวก็จะไปถ่ายแล้วที่ดังๆเข้าไม่เข้าก็จะไปก่อนแล้วเว้ยมันดัง มันดังก็ดังอยู่ดอก แต่ว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาเยอะๆก็ไปถ่ายหลายๆที่หลายๆทาง ให้ญาติโยมได้ดู แต่ว่าหลายที่หลายทางบางทีก็สับสนนะ เราก็ต้องมาสรุปโชคลาภอีก ตรงนั้นมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมาจากไหนโชคลาภมาจากไหน โชคลาภนี้มาจากไหนโชคลาภนี้มาจากไหนความฝันนี้มาจาก ไหน อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้สรุปใช่ไหม ไม่ได้สรุปยากเพราะว่าใส่สถานที่เดียว ในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ไปถ่าย แต่ว่าบางคนก็ไม่อยากให้ถ่ายอะไร มากมาย บางท่านบางคนก็อยากให้ถ่าย หลายๆที่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่โอกาสขึ้นอยู่ที่จังหวะ ขึ้นอยู่ที่เวลาก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าอกเข้าใจ สำหรับแอดมินที่มาถ่ายทำด้วย แต่ว่าส่วนมากก็จะมีเป็นเรื่องบุญเรื่องกุศลนั่นแหละ สถานที่แห่งนี้อาตมาก็ไม่มีอะไรมากมาย นั่นแหละจึงเป็นบุญเป็นกุศล ตอนนี้ฝนก็ตก ปล่อยๆนี่แหละ ขออนุโมทนากับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนได้ทำบุญสุนทรทานเข้ามา ในคอมเมนต์ก็มีใช่ไหม ฝากมาทำบุญ โอนเข้าบัญชีวัด คนละเท่านั้นคนละเท่านี้ดีดีท่านทั้งหลายขออนุโมทนาบุญ สำนักเรานี่จะพูดตรงๆก็ว่าได้นะพูดตรงๆแบบไหน ไม่ค่อยเรียอะไรนะ ไม่ค่อยอะไรนะ แล้วแต่ผู้จะมองเห็นถึงความสำคัญในพระศาสนา สำนักของเราอาตมาก็ทำไปสร้างไปเท่าที่กำลังสติปัญญาศรัทธาความเพียรอาตมาทำได้ อาตมาถือว่าบุญวาสนาอาตมามาเท่านี้ก็ทำไปเท่านี้แหละไม่ฝืนต่อความรู้สึกของตนเองมากมายนัก ญาติโยมทำก็เป็นบุญเป็นกุศลของญาติของโยมละสิ่งที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ก็ด้วยอาศัยสื่อกลางสะพานบุญก็ด้วยอาศัยศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินได้ฟัง ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อให้มีโชคมีชัย ให้ได้กล้วยเป็นหวีเป็นหวีเด้อ สาธุรวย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 เอาเงิน เตรียมตัว เอาเงินใส่กระเป๋าเด้อนี่เด้อ รวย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 เอา
สาธุสาธุน้อมรับทุกคำอวยพรที่ปู่ท่านเมตตาให้มานะคะรวยโชคก็ส่งผ่านให้ถึงกัลยาณมิตรและก็ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้มีตังเต็มกระเป๋านะคะ เตรียมกระเป๋าไว้ใส่สตางค์อย่างที่ปู่ท่านว่ากันทุกคนทุกท่านนะคะ บารมีนะเมตตารวยรวยรวยสวัสดีค่ะ